วันนี้ Sararif นะครับ มาแข่งวิ่งกับน้องดารินนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับงานแข่งระหว่างโรงเรียนนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นมากครับ นึกถึงบรรยากาศตอนเด็กๆเลย ที่เวลาแบบแข่งกีฬาจังหวัดอ่ะ แล้วตัวเองก็เป็นแบบตัวแทนของโรงเรียนอ่ะ น้องตื่นเต้นมาก ตัวเองก็ตื่นเต้นครับสมัยเด็กๆ เนี่ยภาพบรรยากาศที่พละยะลาครับ นี่รอบๆนะครับ ก็จะมีขายของกินเยอะแยะไปหมดเลย ข้างๆนี้ก็จะเป็นอนุบาลยะลานะครับ ดารินตื่นเต้นไหมอ่ะ ดารินตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น โอเค ข้างหลังครับ กิจกรรมเยอะมากเลย มาดูพาเหรดกันดีกว่า ภาพที่ผู้ปกครองเดินมานะครับ ร่วมกิจกรรม แล้วก็นี่เองก็จะเป็นน้องๆที่กำลังเดินพาเหรดกันครับ นี่เด็กๆกำลัง เดินพาเหรดเลย ดอกทานตะวัน น้องดาริสกับน้องดารินกำลังดู ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ดารินเบอร์ 7ครับ ดารินพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว Let's go ก็ลงทะเบียนกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เองก็รอที่จะลงไปแข่งขันนะครับ น้องดารินพร้อมแล้ว ส่วนอาบีก็พร้อมแล้วเหมือนกันครับ สู้ๆ ตอนนี้นะครับ เข้าสนามกันแล้ว เราก็มาต่อแถวกันดีกว่า ตอนนี้น้องดารินพร้อมแล้วนะครับ ส่วน Sararif เองก็พร้อมแล้วเหมือนกันครับ
โรงเรียนเทศบาล 5 บ้านตลาดเก่า และผู้ที่ ปล่อยตัวไปแล้วครับส่งไม้แล้วเอาคุณพ่อสับมาแล้วครับเป็นเทศบาล 5 ครับสับมาแล้ว เอาส่งไม้ไม่ทันไปแล้วครับเทศบาล 5ไปเร็วๆครับไปเร็วๆตามด้วยสาธิตครับสาธิตไล่มาแล้วครับตามด้วยมอนเตสซอรี่ครับโอ้โหแล้วเทศบาล 5อยู่กันเฉยๆครับเอาครับเจอ สาธิตครับส่งไม้ต่อแล้วไปแล้วครับเทศบาล 5ส่งมาที่ 2สาธิตไล่มาแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับลงไป